สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปชมเมล็ดพันธุ์ดอกเดซี่กันค่ะ นี่นะคะก็คือดอกเดซี่นะคะ แต่ว่าเป็นชนิดที่เขาเรียกกันว่าเดซี่ซีไซส์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพันธุ์จิ๋วนะคะ กลีบจะออกละเอียดละเอียด แล้วก็ดอกเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แต่เขาจะมีลักษณะเป็นกอเป็นช่อนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะมากเลยในแต่ละกอนะคะ 1กอเนี่ยสามารถออกดอกได้แบบว่าเป็น10 10ดอกเลยค่ะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เพราะว่าเขามีความน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆ ไม่แพ้กับดอกไม้พันธุ์อื่นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือดอกเดซี่ซีไซส์นะคะ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่านอกจากความสวยงามปลูกไว้ประดับริมรั้วประดับบ้านลงดินลงกระถางนะคะ ยังสามารถนำดอกของเขาไปตกแต่ง ก็อย่างเช่นว่าตกแต่งอาหาร ตกแต่งหน้าเค้ก หรือว่าวางที่ มุมกาแฟนะคะ ก็สวยเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ แต่วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปชมเมล็ดพันธุ์ของดอกเดซี่กันค่ะ ว่าเขามีลักษณะเป็นแบบไหน เพราะว่านอกจากการขยายพันธุ์ด้วยกอด้วยลำต้นของเขาแล้ว เราก็ยังสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดของเขาได้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะเป็นสีน้ำตาลเล็กๆนะคะ ข้างๆดอกของเขาค่ะ ที่กำลังเหี่ยวอยู่นี่ก็คือดอกเก่าของเขานะคะ ที่เขาแห้งแล้ว อันนี้ค่ะ จะมีเมล็ดพันธุ์ของเขา ซึ่งมองแทบไม่เห็นเลยว่ามันเป็นเมล็ดที่เล็กมาก แล้วก็จำนวนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือ1เราสามารถที่จะปล่อยให้เขาเนี่ยร่วงโรยเองได้นะคะ แล้วก็จะไปงอกต่อที่พื้นดินนั่นเองค่ะ หรือ 2 เรา เก็บแล้วก็เอาไปเพาะเพื่อทำการขยายพันธุ์ในที่ที่เราต้องการให้เขาเกิดดอกเดซี่ขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างค่ะของการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดของดอกเดซี่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดของเขามาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ แต่ว่าขอเป็นคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำให้ดูกันค่ะ วันนี้ก็ ขอพาไปชมเมล็ดของเขากันก่อนเนาะว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบ ในภาพที่เห็นนี้เองนะคะ ซึ่ง ปล่อยให้เขาเนี่ยแห้ง ดอกของเขาแห้งไปนะคะ ในดอก ของเขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์ค่ะ ที่สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ต่อนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกที่เขาเหี่ยวแห้งไป อย่าไปตัดทิ้งนะ หรือว่าอาจจะแบบถ้าใครที่ไม่ถนัดในเรื่องของการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดไปเพาะเมล็ดก็สามารถที่จะตัดทั้งช่อของเขานะคะ แล้วก็ไปวางไปโรยไว้บริเวณมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มีความชื้นหน่อย แล้วก็คอยรดน้ำให้กับเขา ไม่นานค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาก็จะขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ออกมาเป็นต้น แล้วเราก็ค่อยแยกต้นได้อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการ ตัด เพื่อที่จะเอาไปเพาะเมล็ดต่อไปนั่นเองให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าใครชื่นชอบเดซี่นะคะ ก็ติดตามในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการขยายพันธุ์ให้ดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงเมล็ดพันธุ์ถึงจะติด แล้วก็ออกมาเป็นต้นแล้วก็ออกดอกสวยงามอย่างที่เห็นนี่เองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ